วันนี้เรามาคุยในเรื่องของรถ Nissan GTR 2024 ดีกว่าครับ R35 นะฮะ หลายๆคนสงสัยครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรครับ เรามาจอดเทียบเลยครับ อันนี้โมเดล 2022 ครับ ส่วนฝั่งขวาโมเดล 2024 ครับ กันชนหน้าครับ เห็นไหมด้านขวาครับ ไฟ LED นี่เห็นชัดเลยครับ LED นี่เป็นแบบรังผึ้งครับ กันชนหน้าตรงด้านหน้านี่ครับ กระจังหน้าตรงนี้ออกยาวมากกว่าแบนมากกว่าในส่วนของโมเดล 2024 ครับ และในส่วนของสีตัว 2022 จะเป็นสีในส่วนของสีเทา ฝั่งด้านขวาจะเป็นในส่วนของสีดำครับ เห็นไหมฮะ ส่วนไฟหน้ายังคงแบบเดิมอยู่นะฮะ ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นโครเมียมตัดสีดำครับ อีกอันนึงจะเป็นในส่วนของที่เป็นสีเดียวทั้งอันเป็นเทา metallic นะครับ เรามาดูในส่วนของ side skirt ข้างเป็นสีดำครับ ซึ่งสีเดิมจะเป็นสีเทาครับ ภายในยังคงความเดิมอยู่นะฮะ ยังเหมือนกันอยู่ครับ แต่คันนี้เป็นตัวในส่วนของ Pure Edition Pure Edition คืออะไร Pure Edition คือรุ่นเริ่มต้นครับ เบาะจะเป็นเบาะ นี่ครับ เป็นเบาะผ้าผสมเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าเครื่องเสียงไม่โบนะครับ แต่มีคาร์บอนมาเรียบร้อยแล้วปุ่ม Engine Start อะไรครบหมดครับพวงมาลัย multifunction นะฮะ คันนี้ก็เป็นรุ่นออปชั่นเริ่มต้นแล้วกันนะฮะ ในส่วนของคันนี้ wing หลังจะเอียง 45 องศามากกว่ารุ่นเก่านะ ความคมความเหลี่ยมเนี่ยมากกว่าของเก่ามันจะออกมนๆครับ ส่วนกันชนด้านหลังเนี่ยจะมีเส้น curve ตรงนี้ครับ เห็นไหมนะฮะ ของเก่าไม่มีครับ มาพร้อมกับ diffuser หลังใหม่ สีดำที่สำคัญอันนี้สวยมาก ไฟ Time Attack ด้านหลังนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับ อันนี้คือ Nissan GTR 2024 ที่มีการแตกต่างของตัวรถไปนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้เยอะครับ แต่มันก็สร้างความสวยให้กับรถนะครับ แล้วโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะสำหรับเจ้า Nissan R35 2024 คันนี้ครับสนนราคาที่เรานำเสนอขายครับ 10.9 ล้านบาทครับ ในส่วนของรุ่นเริ่มต้น Pure Edition รุ่น Black Edition 11.9 ล้านบาทครับ ในส่วนของรุ่น Premium Edition 12,590,000 บาทครับ และรุ่นตัวสุดท้ายเขาเรียกว่ารุ่น Track Edition Engineering by Nismo อยู่ที่ 14.9 ล้านบาทเท่านั้นครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 0852504444 Line Official ของ Showroom @30_garagelife ครับ สวัสดีครับ